อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ
โครงการรวมพลังคนรุ่นใหม่ เพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ แผนกกายภาพบำบัด โรงพยาบาลกระบี่ โทษของบุหรี่ ยิ่งสูบยิ่งป่วย โรคร้าย ตายไว ไม่รู้ตัว การสูบบุหรี่หนึ่งมวนนั้น จะทำให้อายุสั้นลง เจ็ด นาที ควันบุหรี่เต็มไปด้วยนิโคติน สารเสพติด สารเคมี เจ็ดพัน ชนิด สารพิษมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด และสารก่อมะเร็งมากกว่า เจ็ดสิบ ชนิด สูบบุหรี่แล้วได้อะไร หลอดเลือดสมอง ตีบ แตก ตัน โรคปอด และระบบทางเดินหายใจ โรคระบบทางเดินอาหาร เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หญิงตั้งครรภ์เสี่ยงแท้งลูกในครรภ์เสี่ยงตาย มีโอกาสตาบอดถาวร โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคระบบต่างๆ ทางเดินปัสสาวะ โรคเกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อ สารพัดโรคมะเร็ง และอาการทางร่างกายอื่นๆ เช่น แก่เร็ว ปากเหม็น เลิกบุหรี่ คุณก็ทำได้ ตั้งใจ มีเป้าหมาย ไม่รอช้า ไม่หวั่นไหว ไม่ยอมแพ้ คาถาสี่ลอ สำหรับเลิกบุหรี่ หนึ่ง เลือกวันเวลา เริ่มต้นการเลิกสูบ ให้เป็นวันที่ที่รู้สึกว่าสำคัญและมีความหมาย สอง ลั่นวาจา ลั่นวาจาออกมาให้คนรัก ครอบครัวรับรู้ เพื่อได้ให้กำลังใจ สาม ลาอุปกรณ์ ทิ้งอุปกรณ์ไม่ให้อยู่ใกล้ตัวในการสูบ สี่ ลงมือทำทันที เมื่อทำไม่ได้ ไม่ท้อ ให้เริ่มต้นใหม่เสมอ เลิกบุหรี่ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ถ้าคุณคิดจะเริ่มสูบบุหรี่เพราะความเครียด อยากผ่อนคลาย หรือเพื่อนชวนสูบ สิ่งที่คุณจะได้ นกเขาไม่ขัน ตับไต ไส้พุง พัง หน้าแก่ หนังเริ่มเหี่ยว มะเร็งถามหา สิบปีต่อมา ชีวิตการงานกำลังรุ่งนั้น กลับร่วง แต่งงานมีความสุขกับคนรัก เราตาย เขาทุกข์ มีครอบครัว กำลังจะมีลูก ลูกต้องกำพร้า ความเข้าใจผิดที่เกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าในวัยรุ่น ความเข้าใจที่ผิด หนึ่ง บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมาย สอง บุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตรายต่อร่างกาย สาม บุหรี่ไฟฟ้าช่วยเลิกสูบบุหรี่มวนได้ สี่ บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดการเสพติดน้อยกว่าบุหรี่มวน ห้า ควันจากบุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตรายต่อคนรอบข้าง หก บุหรี่ไฟฟ้ามีกลิ่นหอมมากกว่าบุหรี่มวน ข้อเท็จจริงนั้น บุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ในน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้ามีสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายไม่ต่างจากบุหรี่มวน ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าบุหรี่ไฟฟ้าจะทำให้สามารถเลิกบุหรี่มวนได้ บุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคตินทำให้ผู้สูบเสพติดได้เช่นเดียวกับบุหรี่มวน ในควันของบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า และสารเคมีอันตรายก่อให้เกิดควันบุหรี่มือสองได้เหมือนกับบุหรี่มวน กลิ่นหอมจากบุหรี่ไฟฟ้าเกิดจากสารเคมีปรุงแต่งซึ่งเป็นอันตรายต่อระบบหายใจ หก ท่าบริหารเสริมสร้างปอดให้แข็งแรง หนึ่ง ท่าพุงป่อง วางมือสองข้างที่หน้าท้อง หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ หก ท่าบริหารเสริมสร้างปอดให้แข็งแรง หนึ่ง สอง ท่าอกนิ่ง มือซ้ายวางที่อก มือขวาวางที่ใต้ลิ้นปี่ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ สาม ท่าขยับซี่โครง วางมือทั้งสองที่ชายโครงด้านข้าง หายใจเข้า ให้ซี่โครงบานออก และหายใจออก ซ้ำๆ สี่ ท่าชูมือยกแขนทั้งสองขึ้น พร้อมหายใจเข้า หายใจออก พร้อมผ่อนแขนลง ห้า ท่ากางปีก ขยายปอดหายใจเข้า พร้อมกางแขนทั้งสอง หายใจออก พร้อมกลับสู่ท่าเดิม หก ท่ายืดสะบัก มือประสานท้ายทอย หายใจเข้า พร้อมกางศอก หายใจออก พร้อมหุบศอกและโก่งหลัง
ขอบคุณค่ะ